สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วนะคะ และคุณโปเป้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับคุณโปเป้
อันนี้คือเป็นการสครับนะคะสครับ
ตอนนี้จะแว็กกำจัดขนบิกินี่อ่ะว่างั้นนะคะ
กำจัดขนบิกินี่ก็คือ
เอาอย่างตรงๆเลย ก่อนที่เราจะแว็กบิกินี่เราต้องสครับก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะสครับ
อันดับแรกเราต้องให้ลูกค้าคว่ำตัวก่อนเนาะ
ใช่
อันนี้เรามา step สองละ
เป็นสครับ
step แรกคือขัดก้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขัดก้น ขัดง่ามก้น ขัดแบบบางคนเอาตรงๆอาจารย์นี่แหละไม่ต้องไกลเลยนะคะ ทุกๆคนเลย เวลาอาบน้ำแล้วเราขัดก้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะบางคนเป็นตุ่มเป็นตอก้นคล้ำอะไรอย่างเงี้ย ดาราสวยๆสังเกตสิคะ เขาทำอย่างไรถึงสวยนะคะเขาต้องเข้าสปาขัดก้นขัดทุกอย่างให้แก้มก้นสวยนะคะ แล้วทีนี้ตอนนี้เราจะแว็กบิกินี่เราต้องขัดตรงไหนขาหนีบไหมคะอ้าว
สครับ
งอขาตรงนิดนึงค่ะงอขาตรงนิดนึง อ่ะงอเข้ามาเดี๋ยวให้เป้ทำอ่าเนี่ย เราต้องขัดขาหนีบตรงนี้นะคะในช่วงตรงนี้นะคะโทษนะคะตรงระหว่างขาแบบเนี้ย ผู้หญิงทุกๆคนนะคะขาหนีบจะ คือแบบจะจะไม่ขาวเนาะจะคล้ำคล้ำ
ใช่ค่ะ
คล้ำจากการที่เราใส่กางเกงในตั้งแต่เกิดนี่แหละนะใส่กางเกงในตั้งแต่เกิดจะเป็นร่องที่เป็นกางเกงในเป็นร่องเลยบางทีก็ มีแบบมีข้อข้อปุดอะไรอย่างเงี้ยมีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ผิวพรรณมาขัดสปาให้ขาวใส ขัดข้างหลังก่อนนะคะ เราขัด คือขัดก้นก่อนง่ายๆเลยแล้วมาขัด ขอบกางเกงในนะคะ ขอบกางเกงในเสร็จแล้วเราเปิดโอโซนใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นโอโซน
เปิดโอโซนเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่อคะ
ก็คือ
แว็กขน
แว็กขนนะคะ
บิกินี่เป็นหน้าตาไงครูปูเป้
บิกินี่ก็คือจะเป็นเฉพาะขอบกางเกงในอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เวลาเราต้องต้องตัดแต่งด้วยไหม
ก็ตัดแต่งก่อนถ้ายาวก็จะตัดให้ก่อนนะคะใช่แล้วก็แว็กเป็นเหมือนเราใส่บิกินี่พวก
อืม เป็นสามเหลี่ยม
ไปว่ายน้ำใช่ส่วนมากลูกค้าลูกค้าจะไปว่ายน้ำหรือว่าจะไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบมาทำ
อ่าแล้วก็ตัดแต่ง อ๋อค่ะเป็นบิกินี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบราซิเลียนล่ะคะ
บราซิเลียนก็คืออีกจะเป็นอีกแบบนึงคือเป็นรูปร่างใช่ค่ะ
เป็นหัวใจ
หัวใจสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กใหญ่แล้วแต่ลูกค้าชอบอะ
สี่เหลี่ยมอ่า อ่า เอาจัดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณขอมาจัดให้เป็นบราซิเลียนนะคะ ถ้าเป็นฮอลลีวูดล่ะคะ
คือฮอลลีวูดคือจะเอาออกหมดเลยค่ะ
อ๋อค่ะเอาออกหมดเลย
ใช่ไม่ ออกหมดเลยคือเกลี้ยงเลยทุกเส้น
ทุกเส้น ก้นร่องก้นเกาออก
ขนร่องก้นก็เอาออกด้วยทั้งบิกินี่ฮอลลีวูดบราซิเลียนก็ออกให้นะคะขนร่องก้น
ขนร่องก้นเกาออกนะคะ อ๋อทั้งสามอย่างเลยทีนี้
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เอาขนร่องก้นออกสบาย อาจารย์ก็แว็กนะคะ อาจารย์พูดจากปากเลย มันไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะทุกวันเป็นเรื่อง สุขอนามัยนะคะ ตอนนี้คนที่มาแว็กบิกินี่บราซิเลียนฮอลลีวูดเยอะมากนะคะ มีคนระดับแบบเป๊ะๆอย่างนั้นนะคะ ที่มาแว็กกัน เพราะมันเป็นการดูแลนะคะ บางครั้งเนี่ยขนเรายาวๆผู้หญิงนะคะ ขนยาวๆตัดแต่งไม่เป็นตัดแต่งไม่เห็นมองไม่เห็น แล้วก็บางทีเป็นประจำเดือนเนาะเอาผ้าอนามัยทิ้ง แต่ขนเราทิ้งได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ขนทิ้งไม่ได้นี่กลายเป็นเลือดเสียที่ไหลออกมาตามประจำเดือนนะคะไหลเข้าไปในช่องคลอดอีกเพราะเราปะผ้าอนามัยเข้าไปอีกรอบหนึ่งถูกไหมคะ
เหม็นแล้วก็อับด้วยนะคะ
เหม็นอับทีนี้เป็นตกขาวคันเขียวนะคะ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะคะ ถ้าสมมติเราเราตกแต่งตลอดเวลาแล้วเราแว็กตรงช่องคลอดที่เป็นแบบเป็นขนที่ช่องคลอดนะคะ ที่ประจำเดือนไหลนะคะ ไม่ให้มีขนโอ้โหสะอาดมากโล่งมากครูเป้ก็แว็กเนาะเราแว็กกันทุกคนนะคะ
โล่งสบายแว็กเหมือนกันค่ะอาจารย์
สบายสะอาด
มีหัวโกนด้วยนะคะ
ถ้าโกนแล้วเป็นไงคะโกนเชฟเป็นยังไง
ถ้าโกน เป็นตอแข็งแล้วก็เป็นขนคุดด้วยนะคะ
เป็นตอแข็ง ใช
แล้วบางคนถ้าแพ้มีดโกนนี่ดำคล้ำเลยนะคะ
่ อืมบางคนไปแว็กร้อนแล้ว burn เนาะดำ
burn ใช่ burn ดำ
อย่าไปแว็กร้อนนะคะอาจารย์แนะนำให้ใช้แว็กเย็นนะคะแว็กเย็นจะจะดีที่สุดเลยนะคะเราใช้วิธีการใช้แว็กเย็นแล้วก็โอโซนแบบนี้ทั้งสะอาดขาวใสนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโอแบบ มันสะอาดมันโล่งอ่ะแล้วขนบางลงไหมคุณเป้
บางด้วยนะคะ
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะโล่งสบายเลย
ลูกค้าไป shave มาแล้วขนแข็งมากทีนี้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแว็กครั้งแรกจะบางลงแว็กครั้งสองจะบางลงบางลงเรื่อยๆนะคะ แบบโอ้โหแบบอาจารย์คิดถึงตัวเองครั้งแรกนะโอ๊ย สมัยก่อนคือเราไม่รู้จักอะเนาะเราไปแว็กเราไป shave อาจารย์ shave นะใช้วิธีโกนอะมันแข็งว่าเราใส่กางเกงในบางทีก็คันนะคะพอเราไปแว็กแล้วโอ้โหมันรู้สึกโล่งแล้วมันเกิดใหม่มันเหมือนเด็กสิบสี่อีกครั้งอะ สบายสบายนะใครอยากนะคะแว็กบิกินี่ Brazilian ฮอลลีวูดที่ปากเกร็ดนนทบุรีหรือกทมนี่เองนะคะกับครูปูเป้ประสบการณ์ฮะมาห้าปีเต็มแล้วนะคะกิ้งกั้งก็มาคุยกับครูปูเป้ได้ต้องจองคิวนะครูปูเป้เนาะ
ค่ะต้องจองคิวก่อนนะคะ
รับวันหนึ่งแค่สามท่านเท่านั้นเนาะ
ใช่
รับวันละสามท่านเท่านั้นนะคะบิกินี่เก้าร้อยเก้าสิบป่ะ
บิกินี่ตอนนี้อยู่ที่พันสองเก้าสิบ
อ๋ออันนี้สปาให้ด้วยเนาะเออลืมไปถ้าไม่สปาก็คือเก้าร้อยเก้าสิบแต่สปาเถอะค่ะมันจะมันจะแว็กขนง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะจะโล่งสบาย
อ่าพันสองเก้าสิบนะคะสำหรับบิกินี่พร้อมสปานะคะมาร์คทองคำให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะทีนี้ถ้าเป็น
ใช่ บาอ่าบาซิเลียนอยู่ที่พันห้าเก้าสิบ
อ่า Brazilian พันห้าเก้าสิบ พร้อมสปาที่นี่จะสปาด้วยนะเราเราไม่แว็กอย่างเดียวนะสปาด้วยจะคือขาวใสขัดก้นขัดทุกอย่างให้หมดเลยนะคะแล้วทั้งขัดทั้งมาร์คทั้งแว็กอะถูกมากนะคะถ้าเป็นฮอลลีวูดล่ะคะ
อยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ถูกมากเลยค่ะสมัยก่อนอาจารย์ไปทำเท่าไหร่รู้ไหมคะห้าพันเก้าค่ะทั้งขัดทั้งสปานี่แพงมากอันนี้คือราคาแบบว่านะ special สุดๆนะคะสำหรับตอนนี้คุยกับปูเป้ได้ที่เบอร์ศูนย์สองนะคะศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งห้า สามเก้าสองเก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งห้า สามเก้าสองเก้านะคะเวลาทำการนะคะ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหรือเบอร์ครูปูเป้เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าสองสามเก้าสี่แปดค่ะ
อีกรอบค่ะ
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าสองสามเก้าสี่แปดค่ะ
อ่าตามนั้นเลยนะคะหรือ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไอ ดี ไลน์ ของครูเป้หรืออาจารย์ก็มีนะคะกิ้งก้ามาจองคิวเราได้เลยนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวอาจารย์ทำเป็น before after นะคะรูปบิกินี่นะคะลงใน YouTube ให้แต่คงไม่เอาของจริงลงนะคะเพราะอาจารย์เคยลงไปแล้วนะคะโดนบล็อกไปนะคะเรียบร้อยแล้วทีนี้ขอเป็นรูปแบบว่าเป็นรูปภาพอะเนาะให้รู้ว่าเออมันเป็นหน้าตาอย่างไรนะคะวันนี้หมดเวลาของเราคุณเป้บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ